มึงเอาใส่ไปในน้ำปลาร้าเลย
แล้วจะใส่ลงไปยังไงในขวดวะ
โหจะใส่ในขวดทำไมวะมึงก็ใส่ไปในไหดิวะ เดี๋ยวมึงก็เอาน้ำปลาร้าในไหเนี่ยไปทำอาหารให้ลูกค้ากิน เออ
มาเซ็กซี่ถึกใจแทนนออันนั้นมันละของแท้บ่แท้บ่ แต่ตอนนี้แบบใดก็เอา สิลอยไข่หน้าแม่มาเปให้เจ้า ลอยขายเข่าลอยขายคุ้ยตู้ดอนละกะดงมอนแม่ใหญ่ละ
เฮ้ย อะไรวะ พวกมึงเห็นหยังกันวะ กูถามว่าพวกมึงเห็นหยังกัน ไป มึงไปไป ไปกูด้วย ไป ไป
เดี๋ยวมึงต้องเจอ
คุณระวี เฮ้ย คุณระวีเป็นจังไหนเนี่ย
บ่เป็นหยัง เจ็บตรงหัวใจ
โอ้ยมาเล่นอีก เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว ใครเฟี้ยงระเบิดมา
กองพบ
เอ้า โอ้
เหมา
เป็นตาแสบตานัวแท้ละลาอายสิคันอาสาพาเจ้าลงทงลงทงไอ้ลงทงเลาะทงไอ้เลาะทงกินตำสัวตำมั่วตำแตงพาเจ้ากินแกงปลาคอใหญ่ซุปหน่อไม้ทั้งซุปบักมี่แซ่บอีหลีถ้ากินกับเจ้ามันแซ่บอีหลี
มันคือสิแซ่บอีหลี